แจ้งปรับราคาน้ำมันประเทศไทยแกส๊สโซโฮอ40สตางค์ดีเซล เดิมมีผลตั้งแต่วันที่18เดือนเมษายนพีพุทธศักราช2567เวลาตี5เป็นต้นไปเบนซินราคาเก่า47บาท84สตางค์ราคาใหม่48บาท24สตางค์แกส๊สโซฮอ95ราคาเก่า39บาท95สตางค์ราคาใหม่40บาท35สตางค์แกส๊สโซฮอ91 ราคาเก่า38บาทส8สตางค์ราคาใหม่38 8บาท88สตางค์แกส๊สโซฮอร์ E20 ราคาเก่า37บาท84สตางค์ราคาใหม่38บาท24สตางค์แกส๊สโซฮอร์ E85 ราคาเก่า37บาท59สตางค์ราคาใหม่37บาท99สตางค์ดีเซล B7 ราคาเก่า30บาท4ี 4สตางค์ราคาใหม่30บาท44สตางค์ดีเซล B10 ราคาเก่า30บาท44สตางค์ราคาใหม่30บาท44สตางค์